ก็วันนี้เราอยู่ในช่วง Beyblade Battle เป็นครั้งแรกที่ ตั้งชื่อคอนเทนต์แนวนี้ อยู่จะพูดยังไง คลิปอื่นก็โดน Beyblade แต่น้อย กลับมาลงเต็มๆ นี่ เราจะเอา3ตัวมาเล่น อันนี้คือเพกาซัสบาร์อันนี้ก็เป็นเก้าหางอันนี้ก็ Impact Red 3ตัวนี้ เขาบอกคือไม่ใช่งานแท้เป็นงานจีน นี่ของนี้ก็จีนหมด เพราะอะไรถึงไม่ซื้อของแท้ไม่มีตังค์ จน ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง ไปดูกัน2ตัวแรกเพกาซัสบาร์กับ Impact Red จะมาตัวกัน โอ้ยใส่ยากจังเลย โอ้โห เป็นไงเพกาซัสบาร์ยังเก่ง ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ ขอเปลี่ยนชุดตรงวงเลย ความจริงไอ้ตัวนี้มันจะหลุดตรงรัชเชตมันจะหลุดง่าย เราใช้ที่มันยังไม่หลุดจะมีความลับมาบอกช่วงท้ายดีกว่าเดี๋ยวบอก เรารอบนี้เป็นเพกาซัสบาร์กับ เก้าหางสีแดง ไป ขออีกรอบ มา ต่อด้วยเพกาซัสบาร์ อ๋อ ไม่รู้มีใครเห็นไหมมันเร็วจังเลย โอ้โห นี่ขนาดเป็นงานจีนแล้วยังโหด ขอรอบสุดท้ายแล้วตรงนี้ โอ้โห เล่นยังโหดเลยตัวนี้ ให้ดูไปชัดๆเลย กล้องนะโฟกัสเห็นอยู่ สวยเลยอะดูดิ เป็นลายทรงชาติไทยดูดีอย่างเท่ตัวเนี้ย เฮ้ย ก่อนที่จะปิดคลิปขอ เอาคู่สุดท้าย Impact Deck กับเพกาซัสบาร์ดีกว่า เอา3เกมแมตช์ 3เกม เดี๋ยวไปหยิบดีกว่า ครับไงดี มาต่อรอบที่2 คือก่อนจะจบคลิปเดี๋ยวจะบอกความลับที่พูดไว้ต้นคลิป เอามาดูนี่ ดูได้รัดเช็ด นี่ พอดีมันหลุดง่ายก็เลยใส่หนังยางไป2เส้น โคตรสุดยอด หลังจากลงคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวจะลงรีวิวตัวอื่นต่อ ไปละ